จีนเป็นยังไงในสายตาโลก ใครมองบวกแล้วใครมองลบมากที่สุด ผลสำรวจของ Pew Research ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยในสหรัฐค่ะได้ทำการสำรวจ 35 ประเทศทั่วโลกค่ะในผู้คนกลุ่มตัวอย่างถึง 44,166 คน ระหว่างช่วงเดือนมกราคมจนถึงพฤษภาคมปี 2567 นี้ค่ะในหัวข้อมุมมองที่มีต่อประเทศจีน และจากการสำรวจนี้ยังพบด้วยว่าประเทศไทยค่ะมาเป็นอันดับหนึ่งซึ่งมีมุมมองเชิงบวกต่อจีนมากที่สุดค่ะทั้งในแง่ของภาพรวมและในแง่ของเศรษฐกิจในขณะที่กลุ่มประเทศรายได้ปานกลางทั้งในเอเชียแอฟริกาและอเมริกาใต้ค่ะก็มีมุมมองเชิงบวกต่อจีนมากที่สุดด้วยเช่นกันซึ่งสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลทางเศรษฐกิจของจีนที่มีต่อประเทศเหล่านี้สวนทางกับความคิดเห็นของประเทศที่มีรายได้สูงทั้งในอเมริกาเหนือและยุโรป การสำรวจนี้แบ่งออกเป็น 6 ภูมิภาค และแบ่งกลุ่มตามรายได้ประเทศ โดยใน 17 ประเทศที่มีรายได้ปานกลางนั้น มีค่าเฉลี่ยมุมมองเชิงบวกต่อจีนถึง 47% มากกว่ามุมมองเชิงลบซึ่งอยู่ที่ 29% ส่วนในกลุ่มประเทศรายได้สูง 18 ประเทศนั้น มองบวกเพียง 28% แต่มองลบสูงถึง 57% นำโดยพี่ใหญ่อย่างสหรัฐที่มองลบมากที่สุดถึง 3 ใน 4 ของคนที่ทำการสำรวจ ในขณะที่ประเทศไทยค่ะเรียกได้ว่าเป็นมหามิตรกับจีน เพราะว่ามีมุมมองเชิงบวกต่อจีนมากที่สุด ในการตอบแบบสอบถามค่ะที่ถามว่าชอบหรือไม่ชอบจีน แล้วก็พบว่าประเทศไทยค่ะมีสัดส่วนชอบจีนมากถึง 80% รองลงมาเป็นไนจีเรีย เคนยา ตูนิเซีย สิงคโปร์ และมาเลเซีย จะสังเกตเห็นว่ากลุ่มที่มองบวกอันดับ 2-4 นั้น เป็นกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางในแอฟริกาที่มีความสัมพันธ์กับจีนเพิ่มขึ้น ผ่านยุทธศาสตร์การลงทุนข้อริเริ่มสายแถบและเส้นทาง ในขณะที่ประเทศไทย สิงคโปร์ และมาเลเซีย เป็นประเทศที่มีการค้าและการลงทุนในระดับสูงกับจีนมาอย่างยาวนาน และได้รับอานิสงส์เพิ่มมากขึ้นในช่วงหลัง ในฐานะประเทศ China Plus One ที่ซัพพลายเออร์ในจีนกระจายความเสี่ยงออกมายังประเทศในแถบอาเซียนมากขึ้น โดยสิงคโปร์ค่ะเป็นชาติเดียวในกลุ่มประเทศรายได้สูงที่มีมุมมองเชิงบวกต่อจีนมาเป็นลำดับต้นๆอีกด้วย ในขณะที่ประเทศที่มีรายได้สูง 18 ประเทศค่ะ มองจีนในเชิงลบไปแล้ว 15 ประเทศ โดยเฉพาะญี่ปุ่นและออสเตรเลียค่ะที่มีสัดส่วนประชากรมองจีนในแง่ลบมากที่สุด ซึ่งคิดเป็น 8 ใน 10 ของประชากรทั้งหมดที่ทำแบบสอบถามค่ะ กล่าวคือสอบถามประชากร 10 คน มองจีนในเชิงลบไปแล้วถึง 8 คนนั่นเอง ในทางตรงกันข้ามค่ะประเทศที่มีรายได้ปานกลาง 17 ประเทศ พบว่ามองจีนเชิงบวกไปแล้ว 14 ประเทศ ซึ่ง Pew Research ยังได้สำรวจมุมมอง 9 ประเทศ กลุ่มรายได้ปานกลาง ที่มีต่อบริษัทสัญชาติจีนที่เข้ามาทำธุรกิจในประเทศของตนเอง และไทยก็มาเป็นมหามิตรอันดับหนึ่งอีกแล้ว ซึ่งพบว่ากลุ่มตัวอย่างในประเทศไทยถึง 41% มองว่าเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจในประเทศ อีก 66% เชื่อว่าธุรกิจจีนมีการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมดีมากพอ และอีก 72% มองว่าธุรกิจจีนดูแลการจ้างงานคนในประเทศอย่างเป็นธรรม ซึ่งก็มีเพียง 4 ประเทศในหัวข้อนี้ที่มีมุมมองเชิงบวกสูงกว่าค่าเฉลี่ย ได้แก่ไทย เคนยา บังกลาเทศ และศรีลังกา ในขณะที่อินเดียมีมุมมองเชิงบวกต่อจีนในหัวข้อนี้ต่ำที่สุดในกลุ่ม 9 ประเทศ และนี่คือความคิดเห็นของ 35 ประเทศทั่วโลกที่ทำการสำรวจค่ะ ซึ่งประเทศที่มีมุมมองเชิงบวกต่อจีนสูง มักจะเป็นประเทศที่ได้รับอิทธิพลทางเศรษฐกิจต่อจีนสูงด้วยเช่นกัน อย่างบ้านเราค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นพันธมิตรด้านเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งกับจีนมาอย่างยาวนาน ก็มีบริษัทจีนหลายบริษัทเข้ามาลงทุนด้วยเช่นกัน อย่างเช่นค่ายรถ EV จีนค่ะที่ตบเท้าเข้ามาลงทุนในประเทศไทยหลายบริษัท ตลอดจนอุตสาหกรรมด้านอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ซึ่งถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับประเทศอื่น ๆ ที่ลงทุนในประเทศไทยค่ะ พบว่าจีนมีสัดส่วนการลงทุนมากที่สุดด้วยนั่นเอง เพื่อน ๆ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพจของกรุงเทพธุรกิจ เป็นกำลังใจให้นิวแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ